A really big fucking hole coming right up.
จะบอกว่าเป็นอีกหนึ่ง signature ของภาคีมือสังหารก็ว่าได้นะครับ กับพิธีสาบานตนเข้าร่วมภาคี ที่แฟนๆซีรีส์นี้น่าจะคุ้นเคยนะครับ หรืออย่างน้อยก็ต้องผ่านหูผ่านตากันมาบ้างเลยครับ ส่วนคนที่ยังไม่รู้จักกับพิธีกรรมนี้แล้วก็มุกตัดนิ้วสุดคลาสสิก ผมจะมาเล่าให้ฟังคร่าวๆกันนะครับว่าพิธีกรรมรับเข้าภาคีมือสังหารมันมาจากไหน แล้วมันสำคัญยังไง มาฟังไปพร้อมกันได้เลยครับ คุณผู้ฟังหลายคนเนี่ยอาจจะพอนึกภาพกันออกนะครับว่าในชีวิตปกติของเราเวลาจะมีการรับใครเข้าร่วมองค์กรเนี่ยก็มักจะต้องมีพิธีการที่เหมือนต้อนรับน้องใหม่เสมอ พิธีกรรมของมือสังหารก็คล้ายๆกันเลยครับ อารมณ์ประมาณว่าสมมุติมีเด็กใหม่เข้ามาฝึกงานฝากตัวเป็นศิษย์สักระยะหนึ่งนะครับ พอพวกอาจารย์เห็นแววว่าพร้อมละเขาก็จะเริ่มพิธีสาบานตนกันนะครับ เอาแบบคลาสสิกเลยนะครับ ก็คือจะต้องมีข้อแรกเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับ ก็คือคำปฏิญาณ ให้เข้าใจว่าปรัชญาสูงสุดของภาคีเนี่ยคืออะไร นั่นคือวลีที่ว่าไม่มีสิ่งใดจริงแท้ทุกสิ่งล้วนกระทำได้ ความหมายของมันคืออะไร เรื่องนี้ก็มีการตีความไว้หลากหลายรูปแบบเลยแหละครับ แต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมค่อนข้างอินกับการตีความนี้ที่สุดนะครับว่า ไม่มีสิ่งใดจริงแท้ ก็คือมนุษย์เราเนี่ยไม่สามารถเข้าถึงความจริงแบบสมบูรณ์ได้ครับ แม้แต่ข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ครับ เช่นนายเอเนี่ยอาจจะอ่านหนังสือประวัติศาสตร์แล้วคิดว่านโปเลียนเนี่ยเป็นคนที่ชั่วร้ายเอามากๆครับ แต่ว่านายบีที่อ่านหนังสือเล่มเดียวกันเป๊ะๆเนี่ยอาจจะคิดว่าเฮ้ยที่เขาทำแบบนั้นเนี่ยมันก็เพราะสถานการณ์ตอนนั้นมันจำเป็น และคนรุ่นหลังหลายคนนะครับก็ได้ประโยชน์จากการกระทำของเขาด้วย คนคนนี้ควรจะเป็นวีรบุรุษมากกว่า แล้วเรื่องก็อาจจะซับซ้อนไปอีกครับ เมื่อมีนายซีเอาข้อมูลใหม่ของนโปเลียนมาแย้ง ซึ่งสิ่งนี้มันเกิดขึ้นตลอดเวลาเลยแหละครับ ทั้ง3คนเนี่ยก็แค่ยึดถือสิ่งที่คิดว่าเป็นความจริงคนละเวอร์ชั่นกัน เพราะแต่ละคนต่างก็มีสิ่งที่ได้รู้ได้เห็นโดยเอาประสบการณ์ที่ตัวเองพบเจอ มาเป็นตัวตัดสินนั่นเองครับ แต่ความจริงแท้สมบูรณ์แบบบริสุทธิ์ของเรื่องราวนโปเลียนเป็นยังไง เราในฐานะมนุษย์คงไม่มีทางรู้ได้เลยครับ นั่นเลยนำมาสู่ท่อนที่2ก็คือทุกสิ่งล้วนกระทำได้ หมายความว่าเมื่อแต่ละคนต่างก็มีความจริงเวอร์ชั่นที่ตัวเองยึดถือครับ แต่ละคนก็ต้องรับผิดชอบมันเอง เรามีสิทธิ์เต็มที่ที่จะทำอะไรกับมันก็ได้ แต่ผลพวงที่ตามมาคุณก็ต้องรับกันไปเต็มๆนะครับ แหม่พูดซะยาวครับนี่ก็เป็นแค่การตีความของผมเองนะครับ ส่วนแฟนเกมคนไหนนะครับคิดต่างออกไปมาแสดงความเห็นแลกเปลี่ยนกันได้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ กลับมาที่เรื่องพิธีกรรมกันต่อนะครับ นอกจากปรัชญาสูงสุดของภาคีที่พูดไปแล้วนะครับ ก็มีการกำหนดกฎที่เรียบง่าย 3 ข้อนะครับ ประมาณช่วงศตวรรษที่ 9 ตามที่โรชานพูดเอาไว้ในตัวอย่างเปิดตัวของภาคมิราจเลยครับ นั่นก็คือ 1. จงใช้คมมีดของเจ้าอยู่ห่างจากเลือดเนื้อผู้บริสุทธิ์ 2. แฝงกายท่ามกลางฝูงชน 3. ไม่ทำให้ภราดรภาพตกอยู่ในอันตราย ไฮไลท์ต่อมาของพิธีกรรมนะครับก็คือการตัดนิ้วนางทิ้งนั่นเองครับ ซึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับว่าทำไมต้องตัด แต่ความหมายของมันก็คือ เป็นการสาบานว่าจะยึดมั่นในบัญญัติสังหารนั่นเองครับ และสุดท้ายนะครับจะต้องมีการติด Hidden Blade เข้ากับแขนข้างที่โดนตัดนิ้วนะครับเพราะแทบจะไม่มีอาวุธชิ้นไหนสะท้อนความเป็นมือสังหารได้เท่ากับ Hidden Blade อีกแล้วล่ะครับ มันเป็นอาวุธขนาดกระทัดรัดนะครับติดอยู่ใต้แขน ถ้ามองเผินๆภายนอกเนี่ยมันก็เหมือนมือของเราไม่ได้ติดอาวุธอะไรอยู่เลยครับ แต่พอเข้าถึงตัวเป้าหมายปุ๊บ เราก็สามารถพุ่งใบมีดปลิดชีพศัตรูได้ในพริบตาเลยทีเดียวครับ แต่หลักการและพิธีกรรมของภาคีมือสังหารก็เหมือนกับองค์กรอื่นๆทุกที่ทุกสมัยนั่นแหละครับ ที่ยิ่งมีอายุมากขึ้น มีสมาชิกมากขึ้น มันก็เริ่มถูกตีความใหม่ หรือว่าถูกเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาครับ และตามแต่ละสาขาที่ภาคีตั้งอยู่ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูพัฒนาการคร่าวๆกันนะครับว่า พิธีกรรมนี้มันเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง แต่ก่อนอื่นเลยนะครับคำถามที่หลายคนคงจะรู้อยู่แล้วนะครับ แต่เราอยากจะมาย้ำให้ฟังกันอีกสักรอบนะครับว่าทำไมต้องตัดนิ้วทิ้งด้วยล่ะครับ เรื่องมันก็เป็นแบบนี้ครับ เราต้องเล่าย้อนไปไกลถึงมือสังหารที่เป็นตัวบิดา ตัวช้างเท้าหน้าของแฟชั่นการตัดนิ้วกันเลยทีเดียวครับ นั่นก็คือบาเยกแห่งศิวะของเรานั่นเองครับ เรื่องของเรื่องก็คืออาญาแฟนของบาเยกนะครับได้ให้ Hidden Blade แบบดั้งเดิม เพื่อให้บาเยกเนี่ยเอาไว้ใช้ในภารกิจเมื่อถึงคราวจำเป็นครับ ซึ่งมันก็จะมีลักษณะค่อนข้างใหญ่เอาเรื่องเลยแหละครับ คือผมว่าเอาไปทำเป็นหัวหอกได้สบายๆอะไรแบบนั้นเลยนะครับ ตอนแรกนะครับบาเยกแกก็ใช้ Hidden Blade แบบอวัยวะครบ 32 ไปเรื่อยๆนะครับ จนมีภารกิจหนึ่งครับที่เขาต้องลอบเข้าไปสังหารศัตรูในโรงอาบน้ำครับ ตอนแรกเนี่ยทุกอย่างมันก็ดูเป็นไปตามแผนนะครับ บาเยกจับหัวเป้าหมายกดน้ำหวังจะฆ่าให้ตาย แต่ว่าแกดันประเมินกำลังของเหยื่อผิดครับ นึกว่าจะเป็นตาแก่ตัวท้วมธรรมดาธรรมดา แต่กลายเป็นว่าบาเยกตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบ แล้วก็กำลังจะตายซะเองครับ แล้วในจังหวะนั้นเลยครับ บาเยกก็ใช้มือข้างที่ใส่ Hidden Blade นะครับชกใส่ตาแก่คนนั้นครับ แต่ว่าตาแก่คนนั้นก็ดันจับกำปั้นเขาเอาไว้ได้อีก เขาก็เลยเปิดการทำงานของ Hidden Blade ทั้งที่มือเนี่ยยังกำเป็นกำปั้นอยู่ครับ ทีนี้ก็เรียบร้อยเลยครับตาแก่โดนแทงคอตายคาอ่างไปเรียบร้อย แล้วบาเยกก็บอกลานิ้วนางข้างซ้ายไปนับแต่นั้นมาครับ พออาญากับบาเยกตัดสินใจตั้งกลุ่ม Hidden One ขึ้นมานะครับ พวกเขาก็เริ่มออกปฏิบัติการในเงามืดเพื่อรับใช้แสงสว่างครับ จนมีคนที่รู้สึกศรัทธาในตัวบาเยกมากขึ้น ถึงขนาดที่เธอลงทุนตัดนิ้วตามเขา เพื่อแสดงให้เห็นว่าเธอจะอุทิศตัวทำงานให้กับ Hidden One ครับ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องแฟร์ๆกับบาเยกแกนะครับ เพราะว่าแกเนี่ยไม่ได้ขอให้ทำอะไรแบบนั้นเลยนะครับ พยายามห้ามซะด้วยซ้ำนะครับ แต่มันก็ช่วยไม่ได้จริงๆนะครับ เทรนตัดนิ้วเนี่ยมันก็เลยเริ่มนับจากการก่อตั้งเลยแหละครับ ต้องล่วงเลยมาถึงยุคอัลตาเอียประมาณศตวรรษที่ 12 นั่นแหละครับ ที่แกมาเป็นคนตบโต๊ะแล้วก็สั่งว่า เฮ้ย หยุดตัดนิ้วกันได้แล้ว เพราะว่านอกจากจะเจ็บตัวกันแบบไม่จำเป็นแล้วนะครับ การที่มือสังหารไม่มีนิ้วนางเนี่ยมันก็เป็นจุดอ่อน ที่จะทำให้พวกเทมพลามันรู้ตัวได้นั่นเองครับ แกก็เลยใช้แอปเปิลแห่งเอเดนนะครับ คิดค้น Hidden Blade แบบใหม่ขึ้นมาแทนที่ของเก่า ที่มันไม่ต้องเอานิ้วเข้าไปเสี่ยงครับ แล้วก็เลิกการตัดนิ้วไปนั่นเอง ต่อมานะครับในยุคฟื้นฟูศิลปะวิทยาการนะครับ พิธีกรรมก็มีการเปลี่ยนรูปแบบไปนิดหน่อยครับ แต่ขั้นตอนหลักๆจะมี 3 ขั้นตอนนะครับก็คือ 1. คนที่จะเข้าภาคีต้องปฏิญาณตนครับ 2. มีการใช้ครีมร้อนประทับตาที่นิ้วนาง อ้าว สุดท้ายนิ้วนางเนี่ยก็ยังต้องโดนอยู่ดีนะครับเนี่ย แต่ว่าไม่ต้องตัดนิ้วแล้วล่ะครับ และสุดท้ายก็คือสมาชิกใหม่นะครับ ต้องทำการก้าวกระโจนแห่งศรัทธา Leap of Faith นะครับ เพื่อเป็นการแสดงความเชื่อใจและศรัทธาในภาคีครับ เมื่อครบ 3 ขั้นตอนนะครับ ก็จะนับว่าบุคคลนั้นนับเป็นสมาชิกภาคีมือสังหารอย่างเต็มตัว แต่มันก็มีบางครั้งเหมือนกันนะครับ ที่ไม่มีการทำพิธีนี้เลย อย่างในช่วงปฏิวัติอเมริกาหรือว่าช่วงที่คอนเนอร์ของเราเป็นพระเอกนั่นเองครับ พอฝึกฝนจนได้ที่นะครับ อาจารย์ของเขาอะคิลิสก็เรียกมาที่บ้านนะครับ แล้วก็ให้ใส่ชุดมือสังหารเป็นสมาชิกภาคี ง่ายๆแบบนั้นเลยก็ได้ครับ อาจจะเพราะว่าอะคิลิสเนี่ยไม่คิดว่าพิธีกรรมนั้นสำคัญขนาดนั้น เพราะว่าศิษย์เก่าของเขาเนี่ยก็คือเชคอแม็กครับ ยังไปเข้าร่วมวงกับพวกเทมพลาได้ มันอยู่ที่ใจมากกว่านะครับ ถ้าคนมันไม่ใช่ต่อให้ผ่านพิธีกรรมถูกต้อง มันก็ช่วยอะไรไม่ได้อยู่ดีครับ อาคิลิสแกก็คงคิดอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยให้คอนเนอร์เอาชุดไปใส่จบๆ ไม่ต้องมากพิธีครับ ของฝรั่งเศสครับ ซึ่งน่าจะอลังการงานสร้างมากที่สุดแล้วละครับ อย่างที่เราเห็นนะครับว่าอาโนเนี่ยต้องเข้าไปยืนต่อหน้าสภามือสังหาร ก็มีการกล่าวคำปฏิญาณตามปกติครับ แต่เพิ่มเติมมาก็คือ คนที่จะเข้าร่วมต้องทำการทดสอบด้วยการดื่มน้ำที่ทำให้จิตใจตกอยู่ในสภาวะเหมือนเจอกับภาพลวงตา ที่มีบาดแผลในอดีตกลับมาหลอกหลอนอีกครั้งครับ ในกรณีของอาโนก็คือช่วงที่เขาสูญเสียพ่อไปนั่นเองครับ
Won't I go with you, Father?
Courage, my boy. You wait just here. I will return when this hand reaches the top.
เมื่อผ่านการทดสอบนะครับ หัวหน้าภาคีก็จะกล่าวกฎ 3 ข้อแบบเดิมเลยครับ แล้วก็ให้อาโนติด Hidden Blade พร้อมกล่าวว่า ตอนนี้อาโนคนเดิมเนี่ยตายไปแล้วครับ สิ่งที่เกิดขึ้นใหม่คือมือสังหารที่จะยึดมั่นในกฎของภาคีจนวันตายครับ
And failures turned to dust. Tonight he is reborn, a novice of the Assassin Brotherhood.
พอพูดถึงการทดสอบทางจิตใจนะครับ นอกจากพิธีกรรมที่เราเห็นในเกมแล้วนะครับ ในนิยายของ Assassin's Creed นะครับก็ยังมีการพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ อย่างตัวเอกในนิยาย Engine of History ที่กลัวน้ำนะครับ ก็โดนพาไปดำน้ำเพื่อเอาชนะความกลัวให้ได้เหมือนกันครับ พอมาในยุคใกล้ๆปัจจุบันนะครับ พวกพิธีกรรมรับเข้าภาคีเนี่ยก็ไม่ค่อยถูกให้ความสำคัญ หรือว่าจัดเต็มเท่าในอดีตอีกแล้วนะครับ คือมันก็ยังไม่ได้หายไปสักทีเดียวนะครับ แต่มันก็ลดความเป็นทางการลงไปเยอะครับ อาจารย์มือสังหารบางคนเนี่ยพอเห็นศิษย์พร้อมแล้ว บางทีก็ให้ Hidden Blade แล้วก็ผู้ต้อนรับเข้าภาคีแค่นั้นเลยครับ แต่ไม่ว่าพิธีกรรมจะเปลี่ยนไปแค่ไหนนะครับ หลักการสูงสุดของภาคีก็ยังคงอยู่ต่อไป เหมือนที่อัลตาเอียเคยบอกว่า ต่อให้ฆ่ามือสังหารหมดโลก สิ่งที่จะไม่มีวันตายเลยก็คือ หลักการที่เป็นรากฐานของบัญญัติสังหารมาตั้งแต่ต้นนั่นเองครับ เอาละครับนั่นก็คือภาพรวมคร่าวๆนะครับ ของพิธีกรรมรับเข้าภาคีของเหล่ามือสังหารตั้งแต่อดีตยันปัจจุบันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับ ผมมีข่าวจะแจ้งให้ทราบว่า Ubiverse ในตอนหน้าสาวก Assassin's Creed เนี่ยพลาดไม่ได้จริงๆนะครับ เพราะว่าเราจะมีแขกรับเชิญพิเศษครับ เป็นสาวกตัวตึงของแฟรนไชส์ที่จะมาเม้ามอยหอยสังกับเราเกี่ยวกับภาคมิราจที่ใกล้จะวางจำหน่ายแล้วนะครับ ใครอยากได้ข้อมูลแบบว่าแน่นเปรี้ยๆเพื่อจะได้เล่นภาคมิราจได้อินยิ่งขึ้นนะครับ ก็ต้องกดกระดิ่งกดติดตามเอาไว้เลยนะครับ แล้วเราจะมาเจอกับเขาอย่างแน่นอนครับ ส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับว่าสัปดาห์หน้า UbiVerse ตอนพิเศษ พร้อมแขกรับเชิญสุดพิเศษครับ แล้วพบกันที่นี่ที่ช่อง Ubisoft Thailand เหมือนเดิม ส่วนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ